กาเม จะรูเป คิริสิ ขละตะเต จะตริเข วิมาเน ทีเป รัตเถ จะคาเม ตะลุวนะ คหะเน เคหะ วัตถุง วิเคเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชละ หะละ วิสะเม ยะขะคัน ทัพพนาคา ติขันตา สันติเกยัง มุนิ วะระ วจนัง สาทโวเม สุนันตุ ธัมมะ สวนกาโล อายังพะทันตา ธัมมะ สวนกาโล อายังพะทันตา ธัมมะ สวนกาโล อายังพะทันตา สาธุสาธุสาธุรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวยสาธุเอาเอาตะตังใส่มือพนมมือไว้นะ เอาตะตังใส่มือพนมมือไว้จะได้กล่าวคำถวายสังฆทาน แล้วก็ถวายพระเข้าวัดไป ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามสุทินัง วัตเมธานัง อาสวะ ขยาวหัง นิพพานัง โห ตุ อิมานิ มยังพันเต สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร พระไตรปิฎก ดอกไม้ธูปเทียน ปัจจัยสี่ เครื่องถวายสังฆทาน เครื่องอุปโภค เครื่องบริโภค พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อแผ่เมตตา ถวายแด่ เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ เทพเทวา บิดามารดา ครูบาอาจารย์ อุทิศให้ ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้อง ศัตรูหมู่ร้าย สามีภรรยา บุตรบริวาร พระชัยยะมงคล เจ้ากรุงพาลี เจ้าของที่ เจ้าของทาง เจ้าของทุ่ง เจ้าของท่า เจ้าป่าเจ้าเขา ผีเย่าผีเรือน แม่ยานาง นายทวารบานประตู เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัพพะวิญญาณทั้งหลาย ที่รู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในชีวิตของข้าพเจ้า ในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ อนาคตชาติ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงมารับ และอนุโมทนาบุญ อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ผลบุญและอานิสงส์ ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำ จงนำมาส่งเสริม ให้ข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า บุตรบริวารข้าพเจ้า กิจการงานของข้าพเจ้า ที่อยู่ที่อาศัยข้าพเจ้า จงมีความสุข จงมีความเจริญ ด้วยอายุวันนะ สุขะพละ หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย หมดวัสเนียดจังไร ทุกทิวาราตรี กาลนานเทินบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา เอายกอะไรก็ได้พระไตรหรือสังฆทานก็ได้ ยกขึ้นมา อย่างใดอย่างหนึ่งพอลูก อย่างใดอย่างหนึ่งพอพระไตรหรือสังฆทานก็ได้อย่างเดียวพอลูก ยกไว้